คนเก่าเหลือ3 คน 83 ปีอะ
หายเข่าขีดเมฆไปหมดตรงนั้นนะ
คนตะแคกกับหมาบอก
อ่า
ตะแคกกับหมา
อ่า
เปิดออกเลยค่ะ ไม่ต้องปิดหรอกลูก
ตรงนี้ที่เรามายืนตรงนี้เพราะว่าปี 2530 มันเคยมีบันทึกระหว่างสภาตำบลป่าเลา กำนันสุพินยังคงกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ว่ามีการเดินสายไฟแรงสูงเนี่ยผ่านที่สาธารณโคกตาดเนาะไอ้นี่คือเนี่ยที่เดินไปเนี่ยคือที่สาธารณโคกตาดนะเพราะฉะนั้นที่สาธารณโคกตาดทุ่งเลี้ยงสัตว์สาธารณะมันอยู่ทางนี้นะที่ตามหลักฐานมันไม่ได้อยู่ข้างบนเขา นะแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจธรรมะ ผู้ใหญ่ใจธรรมะนี่อายุปีนี้
84 แล้ว
83เนาะเกิด 2482เนี่ยปีเดียวกับกำนันฟื้นนี่แหละเนาะ นี่แหละก็ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7นะแล้วก็ เป็นคน ช่วยกันกับลุงเฟื้อน แล้วก็กำนันสุพินเนาะในการย้ายเนาะย้ายหลักเขตที่สาธารณะขึ้นไปข้างบนถูกไหม ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าที่ต้องย้ายเพราะว่า ในปี 2532 มีบันทึกการประชุม ว่า ที่สาธารณโคกตาดเนี่ยมันถูกชาวบ้านบุกรุก เนาะ มันถูกชาวบ้านบุกรุก นะ นี่แหละ ก็เลยจะต้องย้ายที่สาธารณะจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบน นะแต่การย้ายเนี่ยทางสภาเขาก็ทำบันทึกไว้ผู้ใหญ่ใจก็อยู่ในที่ประชุมด้วย มีบันทึกเรื่องการลงหลักปักเขตที่สาธารณะแปลงใหม่เนาะ ลุงเฟื้อนก็ไปกับเขาด้วยตอนนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ใจหมู่ 7นะก็ย้ายขึ้นไปข้างบน การย้ายเนี่ย มันไม่ใช่ย้ายไม่ได้นะ ยกเลิกเพิกถอนเปลี่ยนแปลงกำหนดใหม่ทำได้แต่ต้องทำให้ถูกตามขั้นตอนของกฎหมาย นะ นั่นแหละ นะอันนี้เป็นจุดแรกคือจุดที่เราจะมาดูว่านี่แหละหลักกิโลเมตรนี่แหละทางหลวง 2039 กิโลเมตรที่ 6 นี่แหละคือเป็นจุดที่ สายไฟแรงสูงเนี่ยมันพาดผ่านที่สาธารณโคกตาดนะครับพาดไปทางนี้ นะแนวเสาไฟมันก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้นะถึงแม้ว่าวันนี้เราจะย้ายที่สาธารณะจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบน นะจริงๆที่สาธารณะเนี่ยมันย้ายโดยสภาตำบลไม่ได้ มันต้องย้ายโดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาตามประมวลกฎหมายที่ดินนะหรือพระราชบัญญัติ นะแล้วก็ทางสภาตำบลเขาประชุมเสร็จเขาก็ทำรายงานให้นายอำเภอทราบ นายอำเภอเนี่ยต้องรู้กฎหมายแล้วก็จะต้อง จะต้องไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ไม่ได้ดำเนินการเพราะฉะนั้น การย้ายในครั้งนั้นก็คือเป็น เขาเรียกว่าการกระทำใดๆที่ไม่มีกฎหมายรองรับมันก็เป็นโมฆะ
สรุปวันนี้เลยว่าวันนี้
นะ
หาอะไรโบกหาฝ้าย
นะครับ นี่ก็ขอยืนยันนะครับนี่ก็เขาเรียกว่าเนินโคกตาดยอดเนินโคกตาดเลยแหละครับนี่โคกตาดของป่าเรา นี่แหละครับ มันเป็นเนินครับเป็นเนินยอดโคกตาด ต่อไปจากโคกตาดแล้วก็เป็นหนองหอยครับลงล่างลงไปครับ จากทิศเหนือของเนินโคกตาดที่ว่าก็เป็นคอบแคบด้านทิศเหนือครับ นี่แหละครับ เนี่ยนี่เลย
จากนี้เราจะไปจุดไหนต่อ
ก็ไปคงจะไปจุด หนองหอยครับหนองหอย อยู่ทางทิศใต้ครับ
บ่ายอยู่ไหนลุงบ่าย
อยู่นี่ครับอยู่นี่
ลุงบ่ายบอกสิว่าหนองพระฉันเพลเนี่ยเป็นยังไงอธิบายหน่อยหนองพระฉันเพล
อ๋อหนองพระสันเพน นี่อยู่ตรงเนินยอดเนินของโคกตาดที่ว่าเนี่ยแหละครับเนี่ยเขาเรียกกันครับเรียก นะ
บริเวณเนี้ย
ครับ
อดีตเขาเรียกว่าหนองพระฉันเพล
ใช่ใช่ใช่
หนองที่เรียกหนองพระฉันเพลเนี่ยเพราะว่าพระ ที่ เดินทางจากนางงัวจะไปป่าเราก็จะมาแวะฉันตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เพราะตรงนี้มันมีแหล่งน้ำ
ครับ
เป็นน้ำซับทั้งปีบ่อขนาดสัก
ครับครับ มันเป็นน้ำซับซึมบ่อครับไม่กว้างใหญ่เท่าไหร่หรอกเป็นน้ำซับซึม
แล้วมีร่ม
ครับมีร่มไม้อาศัยอยู่
ลองเล่าให้หน่อยที่ว่าที่เขาเรียกว่าหนองพระฉันเพลน่ะ
หนองพระฉันเพล
ครับ
มันเป็นเพราะอะไร
เป็นยังไง
เล่าแบบเมื่อกี้
มันเป็นหนองอยู่ระยะตรงนี้มันเป็นหนองอยู่ครับ
เอาไหม เป็นทาง
มันเป็นทางผ่านของ ระหว่างนางงัวตะปะเหลา ครับ เป็นทางผ่านเพราะพระเขาจะไปปะเหลาก็มาสันเพลตรงนี้ครับ ถึงจะเดินทางต่อไปได้ ครับ ก็ ครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่เขาถึงเรียกเราถึงรู้ว่าตอนนั้นเราประกอบอาชีพหรือเราทำอะไร
ก็ ผมทำไร่ผมอยู่นี่ครับเนี่ย
เลี้ยงงัว
ที่ผมเลี้ยงวัวอยู่นี่นี่
เลี้ยงงัวเนี่ยเลี้ยงงัวอยู่แถว
ครับ บริเวณนี้ที่เลี้ยงวัวครับ
เรียกอะไรจุดนี้เรียกอะไร
ก็มันก็ลงไปนู่นก็เป็นมาบดูไป
มาดูข้างล่าง
ครับ ครับมันจะเป็นมาบดูไปลอยๆไปนี่ครับ
มาดูก็ที่ลาดลงไป
ครับครับมันก็ลงไปโน้นมันก็จะไปโคกหนองหอยล่างครับ
ฝั่งนู้นทางทิศใต้เป็นโคกหนองหอย
ครับทิศใต้ ครับ ครับครับ
วันนี้เป็นวันที่ 18 มิถุนายน 2565 เป็นวันเสาร์นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงวันนี้ก็จะมีผู้สูงอายุ ที่รู้พื้นที่ที่สาธารณโคกตาด ที่ตามประกาศมหาดไทยปี 2469 เนี่ยจะมีลุงบ่ายสุขเมืองนะครับ มีผู้ใหญ่ใจธรรมะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลป่าเลา มีในเฟือนเกตแฟง เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็มีลุงพิงคุ้มศรี นะ เป็นเกษตรกรเคยเลี้ยงงัวในที่สาธารณะโคกตาดแล้วก็มีนางยิ้มแก้วบางก็เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว มีกำนันฟื้นนะกำนันฟื้นเกตแฟงแล้วก็ชาวบ้านอีกหลายๆคนเนี่ยลุงหมุนสุขเมืองนะแล้วก็ มีชาวบ้านมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลป่าเลามีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัด มาร่วมลงดูพื้นที่นะครับ ก็บันทึก ภาพเหตุการณ์เนาะว่าจะได้รู้ว่าบริเวณนี้คือยอดเนินโคกตาดที่ เป็นที่ที่ชาวบ้านเขาเคยใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงงัวร่วมกันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นมันเป็นโกดังค้าพืชไร่ นะมันไม่มีสภาพเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์แล้วนะ โดยมีการย้าย ที่สาธารณะโคกตาดเนี่ยจากตำแหน่งที่เคยอยู่ตรงเนี้ย ย้ายขึ้นไปทางทิศเหนือนะซึ่งไปออกนสล ออกนอกกรอบของที่สาธารณะเดิมจึงเป็นแล้วก็นำนสลที่ผิดพลาดเนี้ย มาดำเนินคดีชาวบ้านนะครับก็จึงเกิดความผิดพลาด ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนนะครับก็จึงมีกลุ่มชาวบ้านที่มาดูว่าที่สาธารณะโคกตาดจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ตามหลักฐานนี้แหละฮะนะที่ผู้แก่ผู้เฒ่ายืนยันครับ
หัวบึง หัวบึงแต่โรคหนองหอยมันขึ้นไปอีก
หัวบึง ขึ้นไปหน่อยนึง
ครับขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
อันนี้คือหนองเหรอคะ
คืนนี้หัวบึงนี่
หัวบึง
ครับ
หัวบึงหนองนาลี
หัวบึงหนองนาลี
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหัวบึงตรงนี้
อ๋อบึงหนองนาลีก็เรียกมันเนี่ยมันจะจุด รวมกันตรงนี้ครับ
นี่เขาเรียกหัวร่องหนองนาลี
ครับมันติดต่อ
เฉพาะหนองหอยมันจะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
มันจะขึ้นไปอีก
ขึ้นไปหน่อยหนึ่งหนองหอย
ขึ้นไป
สมัยก่อนเราเคยมาใช้ตรงนี้ทำอะไรไหม
โอ้ไอเลี้ยงงัวลงมากินน้ำตรงนี้แล้วครับลงมาได้สมัยนั้นนะลงมากินน้ำในบึงนี้
ที่เรียกวัวลงนะกินน้ำ วัวฝูงลงมากินน้ำที่ในหนองนาลี
ในบึงนี้ ครับ
สมัยก่อน ผมเห็นเขาอยู่
แต่ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกจุดนี้ติดปากกันว่า
ครับ
หนองนาลี
ร่องหนองนาลีหนองหอย
ล่องหนองนาลี ครับ
เป็นทิศไหนครับยังไง
ทิศเหนือทิศเหนือนี่ทิศเหนือ
เฮ้ยทิศใต้ทิศใต้ ทิศใต้หนองทิศใต้
หัวบึงหัวบึงทิศเหนือหัวบึง
ทิศใต้ของ
เออ
ทิศเหนือของหัวบึง
ครับ
ใช่
แต่เป็นทิศใต้ของ
ทิศเหนือของหัว
ของหนองหอยทิศใต้ของหนองหอยครับ
ทิศใต้ของหนองหอยทิศเหนือของร่องหนองนาลี
ของบ้านหนองหอย ครับ ครับ
ครับ นี่โอเคครับถูกต้อง
ท่านปิดหน่อยที่วันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
วันนี้วันเสาร์ที่
ตรงนี้หน่อยเดียวสรุปว่าวันนี้
วันนี้วันเสาร์ ที่ 18 มิถุนายนเนาะ 2565 วันนี้ผู้สูงอายุ ที่รู้พื้นที่ ที่สาธารณโคกตาดแล้วก็เคยใช้ประโยชน์เลี้ยงวัวในที่สาธารณโคกตาดก็มีลุงบ่ายสุขเมือง มีลุงหมุนสุขเมืองมีในพิงคุ้มศรี นางยิ้มแก้วบางเนาะเป็นผู้สูงอายุ ที่เหลือน้อยแล้วนะครับ ก็มา นำชี้แนวเขตที่สาธารณโคกตาดด้านทิศใต้ ว่าทิศใต้เนี่ยมันติด โคกหนองหอยนะโคกหนองหอยนี่อย่างที่ลุงบ่ายบอกมันจะถัดเข้าไปนิดนึงนะ แต่มันจะต่อเนื่องมายอดหนองนาลีหนองนาลีก็เป็นหนองน้ำกลางเมืองเนาะอันนี้ก็เป็นจุดด้านทิศใต้ ของพื้นที่โคกตาดที่สาธารณะตามประกาศมหาดไทย 10,000 ไร่นะครับ อันนี้ก็ ผู้แก่ผู้เฒ่า บางคนเนี่ยมาก็เป็นลมไปแล้วคนหนึ่ง <laughs> ผู้ใหญ่ใจเนาะอายุมากแล้ว
ผมชื่อนายบุญเลิศจิตนงครับนี่เขาเรียกโคกน้อยปู่ย่าตายายเคยบอก ผมเคยเอาวัวไว้ในนี้ไร่หวานสนิทครับ เคยมาเลี้ยงอยู่ คอกวัวก็อยู่นี้ด้วยครับ
คอกวัวอยู่นี่ด้วย
ครับ เคยเลี้ยงวัวไล่วัวไปกินแม่น้ำสักนู่นครับ
แม่น้ำป่าสัก
เนี่ยครับ
ที่เรารู้มีอะไรอีกที่อยู่ใกล้กับโคกน้อยมีอะไร
ก็มีโคกน้อยก็ออกไปฝั่งนี้ก็โคกตาด ไปทางล่างเรือนจำแคน้อยแคใหญ่ ไปโคกหนองหอยนู่นไปด้านเหนือนู่นก็ ของพระสะพานขาด
สมัยก่อนเราเคยใช้งานกับ
เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวครับ
ชี้จุดว่า
ชี้จุด
เพราะอะไรถึงต้องมาชี้จุด
คือป่าสาธารณะโคกตาดครับ
แล้วเพราะอะไรเราถึงต้องมาชี้จุด
เพราะเราโดนคดีครับ ถึงมาชี้จุด
บอกให้รู้
มาบอกให้รู้ว่าป่าโคกน้อยอยู่นี่ครับ
ให้ลูกหลานได้รู้
ได้รู้ต่อไปครับ เขาปล่อยปละละเลยครับ ไม่เป็นธรรมด้วยครับ
เอาตรงนี้นะครับ ที่เรายืนอยู่หน้า แจ่มสีเนี่ยนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างโกลบอลนะครับตรงนี้บริเวณเนี้ย เข้าไปก็จะเป็นไร่หวานสนิทไร่มะขามนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า บริเวณโคกน้อยซึ่งมันอยู่ในทิศตะวันออกตามทิศจดแจ้งตามทะเบียน ที่สาธารณประโยชน์โคกตาดนะครับ ก็ปรากฏว่า เรามองเห็นน่ะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ซิตี้โฮมนะครับตรงนั้นก็เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆไปแล้วนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น มีผู้ยึดครองไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าที่สาธารณะโคกตาดเนี่ย ตามประกาศมหาดไทยเนี่ยมันถูก บุกรุก นะโดย ผู้มีอำนาจหน้าที่ที่จะต้องดูแลเนี่ยก็ปล่อยปละละเลยกันมานะเป็นยาวนานนะครับ อันนี้
ก็ได้มาบอกให้รู้อีกว่านี่คือจุดอะไรยังไง
วันนี้ทางผู้สูงอายุหลายๆท่านนะก็อายุ80กว่าแล้ว50กว่า70กว่าเนี่ยก็ มารวมตัวกันแล้วก็มานำชี้แนวเขต ที่สาธารณะโคกตาดนะครับให้รู้ว่า บริเวณนี้มันเป็นโคกน้อยนะครับ โคกน้อยเนี่ยมันมีตัวตนมันมีจริงที่คนที่เขาเคยใช้ประโยชน์ เคยเลี้ยงงัวเนี่ยเขาจะรู้นะฮะอย่างลุงบายอย่าง นายบุญเลิศเนี่ยคนที่เคยใช้ประโยชน์เนี่ยจะรู้นะครับอันนี้ก็ให้บันทึกไว้เป็นหลักฐานเนาะให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้ว่าโคกน้อยมันอยู่ตรงนี้นะครับมัน มีตัวมีตนนะ
จากนี้เราจะไปที่ไหนต่อ
เดี๋ยวจากจุดนี้เราก็จะไป เราจะไปที่ ทิศเหนือ คืออ่างเก็บน้ำ สะพานขาดแล้วก็มาครอบแคบแล้วก็ไปบ้านยายยิ้มนะ
ครับกับผมนายเฟื่อนเกตแฟง อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลป่าเลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับทำการแทนผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มานะครับผมเป็นผู้ช่วย มาปักหลักปักเขตระหว่างตำบลต่อตำบล ทิศเหนือ ตำบลนางั่ว ทิศใต้ตำบลป่าเลา มาในวันนี้ก็เพื่อว่า จะให้ลูกหลานได้รู้ว่าหลักเขต ระหว่างตำบลต่อตำบล มันมีปัญหามีคดี จับ ชาวบ้านไป26ราย แต่ ชาวบ้านตำบลนางั่ว ไม่ได้จับไปสักคน นะครับ คดีนี้ ระหว่างนี้ ก็มีปัญหาอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ส่งเรื่องไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ใน จังหวัดแล้วนะครับ ฉะนั้นกับผมก็ นอกนั้น ก็ยกให้ท่านกำนันอดีตกำนันตำบลป่าเลา ผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าผมมาฝังหลักปักเขต ระหว่างตำบลต่อตำบล เพื่อแสดงว่าต่อไปในภายข้างหน้า ลูกหลานจะได้รู้ว่าหลักเขตตำบลต่อตำบลอยู่ที่ไหน นะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้ผู้สูงอายุก็มีหลายคนนะมีกำนันฟื้นมีนายเฟื้อนมี ลุงบ่ายมีผู้ใหญ่ใจ แล้วก็มีลุงหมุนมีลุงพิงเนาะ คนที่รู้แนวเขตดีและคนที่เคยใช้ประโยชน์เลี้ยงวัวในที่สาธารณะโคกตาด วันนี้ก็มานำชี้จุดชี้แดน นะ
ที่หลายๆคนที่รู้เนี่ยไปหมดแล้ว
เพราะคนที่รู้มากกว่านี้ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็คนพวกนี้ก็เลี้ยงวัวในพื้นที่กัน30กว่าปีก็จะรู้ทุกตารางนิ้วแหละนะครับ และการนำชี้แดนในวันนี้นะ ตัวแทนชาวบ้านก็ได้เมื่อวานเนี่ยได้ไปแจ้งให้เจ้าที่ ที่เขามีหน้าที่นะ ไปเมื่อวานไปแจ้งใครบ้างน้องบอกดิสูงอายุจะนำชี้เนี่ย
ก็เมื่อวานไปนี่ก็ไอ้ปลัดตำบลป่าเลาแล้วก็มาผู้ใหญ่บ้านหมู่10แล้วก็ไปที่
หมู่10มาเนี่ยหมู่ 10ก็ส่งผู้ช่วยมา
หมู่ 10 มา ค่ะ ผู้ช่วยมาแล้วก็ไปที่อำเภอไปพบปลัดสมศักดิ์หลวงเทพ
สมศักดิ์กรุงเทพมาไหม
ไม่มาค่ะ
ไม่มามีหน้าที่แต่ไม่มา
มีค่ะแล้วก็ไปที่เทศบาลนางงั่ว
ไปพบใคร
ไปพบนายกหนึ่งกมลเขาก็บอกว่าเขาจะมา
แล้วมาไหม
ไม่มาค่ะ
แล้วเวลารังวัดก็ไม่รู้
แล้วก็กำนันยุพิน เราก็โทรไปบอกว่าจะให้ผู้ช่วยมาเขาก็ไม่มา
ไม่มา
ค่ะ
แล้วไปพบใครอีกสำนักงาน
สำนัก ที่ดินค่ะ
มาไหม
ไม่มาค่ะ
ไม่มา
ไปแจ้งทุกที่อะค่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่มีใครมา
และมีอีกหน่วยหนึ่งยุติธรรม
ก็พอดีมียุติธรรมจังหวัดมาค่ะมีคนเดียว
นะความเป็นธรรมเนาะ
<laughs> ค่ะคงจะได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ก็ตัวแทนชาวบ้านเนาะเวลารวมตัวกันได้ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะไปบอกหน่วยงานรัฐ คนที่มีอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะมันเป็นหน้าที่ จะมาอ้างว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ก็มันก็ยังมีหน่วยราชการที่มาวันนี้ก็มียุติธรรมจังหวัดนะแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลป่าเลาส่งตัวแทนมานะ
มีอดีตผู้ใหญ่อดีตกำนัน
อดีตผู้ใหญ่อดีตกำนัน
ตอนนี้ 84 ปีแล้วครับ
อา
ผู้ใหญ่ นี่ก็
ยุมากกันแล้วเนาะผู้สูงอายุวันนี้มาหน่อยผู้ใหญ่ใจก็ลมจะใส่
อายุ84มา3 คนฮะมี3 คน
วันนี้ที่ให้ผู้ใหญ่ใจมาเนี่ยเพราะอะไร
ผู้ใหญ่ใจเนี่ย
ท่านรู้แนวเขตไงแนวเขตที่ย้ายเขตจากไอ้ที่ท่าน
ผู้ใหญ่ใจเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พูดเองดีกว่าคือผู้ใหญ่ใจเนี่ย ตอนอยู่กับ กำนันสุพินยังคงกำนันตำบลป่าเราอะเนาะ ผู้ใหญ่ใจเนี่ยเป็นคน กับในเฟื้อนอยู่ไหน ในเฟือนอยู่นี่อ้าว สองคนเนี่ยกับกำนันเนี่ยไปย้ายเขตเนาะย้ายหลักเขต คือตอนนั้นมันมีปัญหาว่าที่สาธารณะโคกตาดถูกบุกรุก เนาะถูกบุกรุกก็มีรายงานการประชุมสภาตำบลป่าเลาก็พูดกันว่าที่สาธารณะโคกตาดเดิมอ่ะ มันถูกราษฎรเข้าไปทำนาทำสวนทำไร่หมดแล้วเนาะตั้งแต่ปี 2508 ก็เลยขอทางอำเภอให้ชาวบ้านได้อยู่กินทำกินเนาะแล้วก็ เมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2528 ก็มีการย้ายหลักเขตที่สาธารณะขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอ้าวผู้ใหญ่ใจลองเล่าตรงนี้หน่อยว่า ที่เขาย้ายเพราะอะไรตอนนู้น ย้ายหลักเขต
ปลดเลยปลดออกจาก
ใช่ไหม
ย้ายหลักเขตเพราะ <coughs> มันอยู่กลางน้ำนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้ย้ายขึ้นมาไว้ข้างบน
ย้ายจากเดิมอยู่กลางสระเนาะย้ายขึ้นมาตรงแถวต้นมะขามเนี่ย
ใช่อยู่กลางสระ ครับเอามาไว้ที่ต้นมะขาม
อันนี้อันหนึ่ง
ตอนนั้นนี่แล้วใครเป็นคนย้าย
นี่แหละ
<laughs> มาด้วยกันเนี่ย
ในเฟือนเนี่ย
เรามาด้วยกัน
ในเฟือน
ครับ
มาย้ายด้วยกัน คือตำแหน่งจริงๆจะอยู่กลางสระกำนันจันเลย
คือเมื่อ ปี 2515 นะครับ ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปี 2512 ปี 2515 ก็มาฝังหลักปักเขต ที่กลางสระนะครับ
หลังสระกำนันจัน
และต่อมา ผู้ใหญ่ใจเป็นผู้ใหญ่ กำนันฟื้นเป็นกำนัน ก็มาย้ายจากโน้นมาประมาณ300 เมตร
ย้ายมาที่ต้นมะขาม
ที่ต้นมะขาม และต่อมาอีกเขาย้ายไปโน่นติดถนนหลักหายไปหมดห
แล้วก็หาย
ลักหายโยนหายไปหมดเลย ครับจำต้นมะขามได้
ก็เป็นอันว่า
ที่เราย้ายให้เขา
หลักเขตเดิมเอา
ทิศเหนือ
ครับทิศเหนือ
ขึ้นไปนี่ก็นางั่ว
นางงัว
ไปนี่ก็ป่าเรา
ป่าเรานะครับ
เอาหลักนี้เป็นหลักเดิมนะครับหลักเขตเดิม
ทีนี้ย้ายไม่ได้แล้วเพราะต้นมะขามยังอยู่
ปากคลองพุทธพันธ์ขาดแล้วสมุนจำได้บ่อยู่ตรงไหนปากคลองพุทธพันธ์ขาดอยู่ตรงไหนวะ
ผมนายบุญเลิศจิตจุนงครับ อันนี้เขาเรียกยอดคลองคอกแคบ คลองมันแคบๆนี่เนี่ยคลองเนี่ยแคบๆเขาถึงเรียกคลองคอกแคบ นี่แหละครับ มันก็น้ำใสมาจากบนนี่ก็ไหลลงไปล่างนู่นไปล่องไผ่ออกไป โฮมแลนด์นู่น ที่มันอยู่ที่ตะวันตกคอกแคบนะครับ เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัว นี่เลี้ยงอยู่แถบนี้นะครับ ทางล่างลงไปนี่ครับ บ้านผมก็อยู่บนนี้ครับ เลี้ยงวัวมาตั้งแต่อายุ13จนอายุ58แล้วครับ แต่ก่อนก็ไม่มีใครจะมาไล่มาอะไรเลย อยู่ๆก็มีคนมาไล่
เลี้ยงวัวก็แหล่งน้ำ
เลี้ยงวัวก็แหล่งน้ำก็อยู่นี่
สากนันจัน
สากนันจันนู่นไปกินนะ
แหล่งน้ำวัว
จนไม่มีน้ำกินขอสระหลวงมา อยู่บนนี้ เพื่อไว้วัวกินกัน
แล้วแคบยาวลงไปมันไปเขตไอ้ร่องแค
ร่องแคร่องไผ่ไปแคน้อยไอ้แคใหญ่
ครับครับอันนี้ชัดเจน
โฮมแลนด์นู่นออกไปนู่นเลยครับ
ทำไมจึงเรียกว่าคลองคอบแคบคือคลองมันแคบครับมันไม่กว้างแต่น้ำมันลึกครับน้ำใสไหลลึก แต่ความยาวของคลองคอบแคบนี่ครับลงไปโน้นนะเขตร่องแคนะครับออกไปคลองน้อยทิศตะวันออกครับทิศตะวันออกมันจะยาวไปโน้นครับมันเป็นแหล่งน้ำไปโน้น ด้านคอบแคบทางทิศตะวันตกครับเนี่ยเขาเรียกด้านทิศตะวันตกนะของโคกตาดนะครับโคกตาดไปอยู่ล่างลงไปเนี่ย ครับครับตามรูปแผนที่เลยนะครับตามรูปแผนที่ นี่แหละครับ
วันนี้วันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้ก็มีผู้สูงอายุที่รู้ เขตที่สาธารณะโคกตาดเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเคยใช้ประโยชน์เคยเลี้ยงงัวในที่สาธารณประโยชน์โคกตาดก็มีลุงพิงคุ้มศรีมี ป้ายิ้มแก้วบางมีกำนันฟื้นเกตแฟงมีลุงบ่ายสุขเมืองมีพี่หมุนสุขเมืองแล้วก็มี อีกหลายๆคนนายบุญเลิศจิตจำนงนะแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็มีหน่วยราชการเนาะ ก็ได้ไปแจ้งให้ทางอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะ แล้วก็เทศบาลตำบลนางั่วนะ เมื่อวานก็ไปเจอปลัดอำเภอปลัดสมศักดิ์หลวงเทพคนที่มีหน้าที่ดูแลที่สาธารณประโยชน์ ไปเจอนายก หนึ่งกมลนายกเทศมนตรีตำบลนางั่ว ไปพบ อบต.ป่าเลานะครับแล้วก็ ที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะว่าเราจะมีผู้แก่ผู้เฒ่าเนี่ยผู้สูงอายุมาชี้เขตชี้แดนที่สาธารณะโคกตาดเพราะที่ผ่านมาเนี่ยชี้กันไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นปัญหาอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีหน่วยราชการที่มาก็มีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดส่งผู้แทนมาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลป่าเลานะครับก็มาร่วมรับรู้รับทราบก็ไปรายงานทางผู้มีอำนาจหน้าที่เนาะว่าคือการรังวัดเมื่อ 23 มีนา 65 เนี่ยทางเทศบาลตำบลนางั่วเนี่ย กำนันยุพินทองศรีคนที่เคยเป็นประธานการนำชี้เมื่อครั้งปี 2558 เนี่ย ก็ไม่กล้าจะนำชี้ มันมีปัญหาเรื่องเขตแดนเพราะ ประกาศมหาดไทยเนี่ยไปออกกำหนดให้ที่สาธารณะป่าโคกตาด อยู่ในตำบลนางั่วนะครับ แต่คำพิพากษาของศาลปกครองพิษณุโลกนะพิพากษาให้ที่สาธารณะโคกตาดตามนสลเลขที่พช159เนี่ยอยู่หมู่10ตำบลป่าเลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นปัญหาว่าทั้ง อำเภอและก็ทั้ง อบต.ป่าเลาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาที่พิพากษาในปี เดือนพฤศจิกายน 2555 นะครับผ่านมา10 ปีแล้วนะก็ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาอยู่แต่ว่าปัญหาของชาวบ้านก็คือ การ ออกนสลที่ผิดพลาดออกนอกกรอบนะครับนสลพช159สีแดงเนี่ยมันออกนอกกรอบที่สาธารณะแปลงเดิมที่เราไปดูกันวันนี้ นะเมื่อออกนอกกรอบเนี่ยมันก็ผิดพลาดคลาดเคลื่อน มันต้องยกเลิกหรือเพิกถอนไปนะครับ ซึ่งทาง ขณะนี้ ทางกรมที่ดินก็ส่งเจ้าที่รังวัดลงพื้นที่มาแล้วได้ 2-3 วันก็เดี๋ยวจะมารังวัดที่ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็ต้องใช้สิทธิ์นะครับการรังวัดเนี่ยเขาต้องลงมาในช่างจะต้องลงมาในพื้นที่ จะมาเจอพวกเราที่อยู่ในพื้นที่ที่สาธารณะ เราก็ต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่เขา นะเพราะที่ผ่านมามีการรังวัดปี 2528 2538 2550 แล้วก็ 2558 4 ครั้งนะแต่ 2528 มีการไปกลับทิศย้ายทิศกลับทิศ 2538 37 เนี่ยลุงฟื้นเป็นผู้นำชี้แต่ลุงฟื้นได้ไปแจ้งความแล้วไม่ได้ไปนำชี้ไม่รู้ใครไปเซ็นแทนนะก็เป็นคดีอยู่ 2550 เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ป่าเลาผู้ใหญ่จำเนียนหมู่10ป่าเลาก็อ้างว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนางงั่วกำนันยุพินก็อ้างว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือตกลงกันไม่ได้ปี 50 ปี 58 เนี่ยเป็นการรังวัดนสลเพื่อดำเนินคดีชาวบ้าน แต่เป็นการเลือกดำเนินคดีเพียง 26 รายจากผู้บุกรุกทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนเป็นร้อยนะ จากแจ้งความปี 58 แล้วถึงปัจจุบันเนี่ย7 ปีนะครับที่เจ้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยไม่ดำเนินการคือการดำเนินคดีอาญาเนี่ยผู้บุกรุกเนี่ยต้องดำเนินการในคราวเดียวกันจะไปแบ่งแยกแบ่งกลุ่มไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทางอำเภอก็ต้องไปแก้ไขว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถูกเลือกให้ดำเนินคดีก่อน 26 รายเขาก็ถามว่าอะไรที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราไปเราจะเห็นบางรายไม่โดนดำเนินคดี